ตรงไหน
แป๊บนึงเนี่ยตรงนั้นตรงนั้นน่ะน่าจะลงน้ำ นี่เนี่ยวิ่งอยู่อะ เฮ้ยในน้ำก็มีว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ข้างหลัง
เฮ้ยเหี้ยสองตัวเลย น็อกหนึ่ง มันดำน้ำล่อมาดิ ตายแล้วตายแล้ว สายเลยตามเลยตามเลย แบ็ค
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไงนั่นไงนั่นไง มึงมีมึงมีสไนปะน่ะ
เฮ้ย
นู่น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 
นี่มันยิงอยู่ตรงไหน
นู่นนู่นนู่นเดี๋ยว นู่นนู่นเดี๋ยวกู mark ให้ อีกตัวดิ ส่วนนั้นลัดคิวมึงนั่นน่ะเฮ้ย
เฮ้ย
หน้ากูแบ็ค
หึ
น็อกหนึ่งเฮ้ยตัวเดียวเอาดิ
ตรงไหน เดี๋ยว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 
ตายตายตายน็อกน็อก
มันนึงกูเข้าไม่ทันนะ
ล่วงล่วงหลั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 ง ตรงรถตรงรถตรงม่วงเราอะ หลังนู่น เอาเหี้ย เหี้ยหมดที่แล้วว่ะ เฮ้ยแบ็คกูโดนกูโดน อุ้ย วิ่งมาละในถนน
Airdrop has been delivered.
อีกตัวเดียวตัวเดียว
อืม
Close to victory.
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะหานี่ สุยมัน
ส่งหมาไปแล้ว อืม
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันข้ามมา
หมากำลังวิ่ง
เฮ้ยมันเข้าวงนี่หว่า วิ่งแล้วกูสโมกเลย
Releasing smoke perspective.
ช้าแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แบ็คเจ็บเจ็บ
Almost ready.
อุ้ยอุ้ย นี่ไง
ไอ้เหี้ยใครกว้างควร
กูไง
เยอะ
เออก็กูนี่แหละ แจ๋วแป๋ว
ไอ้สัตว์ถ้าไม่คว้างควันกูยิงตายแล้ว
เอาก็ควันกูเห็นไง